โอ้ดินหนืดครับวันนี้ดินหนืดเจอชั้นดินเปียกแล้วฮะ อ่ะ รับชมพลังด้วยกันครับ สลิงตึงขึ้นนะใช้ได้แล้วรอความสวยงาม รถหนักรถหนักครับท่านผู้ชม สวัสดีครับต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCK by ทินธรรมดิตครับ มาผมพาไปดูการ แหมดึงรถช่วยกันฮะ โอ้ สองคันเลยตัวเนี่ยติดอ่ะ ไปไปดูกันก่อน เป็นไงลูกพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บังล้อบังล้อ แอมรู้เขาให้เปล่า
หาสลิงก่อนป้าป้าสวัสดีครับ
ไอ้น้องต้องดึงหกล้อ
สองคันเลย ทั้งหกทั้งสิบล้อด้วย เอาครับทีม หลายคนคงจะสงสัยฮะทำไมไม่เอา บูลโดเซอร์มาดึง หน้างานของใครของมันนะฮะต้องบอกว่าทีมใครทีมมัน ในยกแรกครับ เอาหกล้อขึ้นก่อน ส่วนสิบล้อนี่ ขอแรงอีกสักหน่อยหนึ่งเอียงเกินไปครับยกไม่ได้อันตราย โอ้หน้าดึงเลยนะครับไม่เป็นไรหกล้อนี่เบากว่าครับ ได้ขึ้นง่ายแป๊บเดียวแหละฮะ โอ้ดำมาตั้งนานเพิ่งติดลมนะครับ ที่จริง ทางทีมงานบอกว่าติดยากอยู่ เอา ดึงหกล้อขึ้นสเต็ปแรก โอ้ <laughs> เรียกได้ว่าแรงยังไม่ออกนะฮะ อาการลื่นลื่นจากล้อครับหกล้อเนี่ย อ่ะ ผ่านไปแล้วครับสำหรับยกแรกเรา ยกที่สองต้องมาดูกัน เอฟ เอ็ม หนึ่ง เจ สองร้อยสิบ น่าจะสองร้อยสิบเนาะ ส่วน สาม เอ็ม นี่สองสี่แน่นอนฮะ ไม่โบ มาดูหลงห้าสองแปดเรา อันนี้ห้าสองเจ็ดนะครับห้าสองเจ็ด เอส สองร้อยยี่สิบเทอร์โบ ส่วนข้างหลังฮะห้าสองแปดปั๊มใหญ่ เอาจึงใดดีวะนะเพื่อนว่าลงความเห็นกันก่อนครับ โอ้ผมบอกว่า สาม เอ็ม ไม่ใช่นะท่านผู้ชมต้องขออภัยด้วย สาม เอช นะฮะ สาม เอช หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าครับต้องขอประทานโทษ แก้ข่าวด้วยครับเด้อบอเป็น สาม เอ็ม สาม เอช สาม เอช สาม เอช บ้านเราในพื้นที่ก็เรียกว่าสามแห่สามเฮียเอาสุดแท้จะ แล้วแต่จะเรียกครับ ไปบางบ่อเขาบอกว่าถ้าสาม สาม เอช มันขึ้นไหว คันอื่นก็ไม่ต้องสงสัยแล้วฮะ น่าจะไหวกันทุกคัน เอาเฉินหลงของเราครับมาดึง มามากันแล้วฮะ เยอะแยะมากมายไล่เป็นขบวนมา เป็นจึงใดหาสองแปดปั๊มใหญ่เฮ้า แรงจัดสัมผัสได้ สวัสดีครับสวัสดีครับ เอาดีๆเด้อเอ็นติดเด้อ เล้งศูนย์เล้งศูนย์ ในทีมของเสี่ยยงครับมีดูเซอร์เนี่ยอุ่นใจเลย ส่วนในทีมของกำนันฮะต้องใช้แรง แรงพักพวกตัวเองนี่แหละดึงกันไปก่อน โอ้ดินหนืดครับวันนี้ดินหนืดเจอชั้นดินเปียกแล้วฮะ มา รับชมพลังด้วยกันครับ สลิงตึงเป็นอันใช้ได้ฮะรอฟังสัญญาณ รถหนักกับรถหนักครับท่านผู้ชม อึ๊บโอ้ โอ้ แม่พลังไอ้หลงมันสุดจัดจริงๆยังไม่ได้ออกสักนิดเลยนะดินนั่นนะ อีกอีกอีก โอ้ปาด แม่ถ้ากลิ่นคลัตช์มันเข้าหน้ากล้องได้นี่ <laughs> ดมด้วยกันแหละครับ กลิ่นฮะกลิ่นคลัตช์มาเลย สเต็ปเดียวครับ แต่สองเด้งเด้งแรกเป็นหกล้อเด้งสองก็คือสิบล้อนะฮะ ไป จากนี้ไปฮะท้าทายตลอดครับงานเทดินงานดัมดินของเรา อยู่ที่จังหวะฮะดัมแมนมีบ่เนี่ย ดัมแมนบ่มี มีแต่ดัมเอง กับรถไถครับคอยบอกทิศทาง งานนี้สุดซอยไม่ได้ครับ อันตราย แบกมาสิบตัก เทลงไปครั้งแรกน่าจะอยู่ประมาณราวๆสักสี่ตักนะฮะ ยังเหลือติดรถเต็มอยู่ครับ ไม่ลงป๋า ป๋าต้องเดินหน้าเลย ประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงฮะ รู้จักอายุอานามแล้วนี่บอกว่า เกินครับ เกินวัยเราแน่นอนเพราะฉะนั้นป๋านี่มีประสบการณ์เยอะแยะครับ โอ้ดินเหนียวอย่างนี้เทยากฮะ เอาที่ร็อกเราลอยเหมือนกันแหละครับ โอ้เจอเหนียวเหนียวฮะต้องไปให้แมคโครโกยออกแล้วล่ะ ในคลิปนี้ครับขอบพระคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชม ลาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เจอกันในคลิปหน้าเลยมันแน่นอนนะงานดำวันนี้เนื้อทุกคัน มันทุกช็อต